เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง NingSiri Crochet ได้ ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะนี่ใช้ไหม PN นะคะ มันก็เป็นไหมเส้นใหญ่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยจะใช้เป็นเข็ม 5 มิลนะสำหรับไหมแบบนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ต้องการให้งานแน่นนะคะ ก็เลยใช้เข็มแค่ขนาด 4 มิลนะคะ ที่คั่นลายมีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็ลองเอาเข้ามาใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อของมีบางช่วงเอาไปแถมด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีกรรไกรค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้ายาดมยาหม่องนะคะ นี่เป็นยาหม่องนะคะ เป็นบาล์มนะ ก็ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้นะ พอดีที่เพื่อนๆขอมาค่ะ มันจะทรงคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่หนิงไม่ได้ใช้ยาดม หงไทยหงทองอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ หนิงไม่ได้ใช้อย่างนั้น ก็มีแบบนี้ก็เลยนำแบบนี้มาเป็นแบบนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดนะคะ เอาไปปรับแพทเทิร์นได้นะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะด้วยการ พันไหมมาที่นิ้วแบบนี้ค่ะ บิดให้เป็นวงกลมนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน พาดเข็มนะคะ เกี่ยวปุ๊บจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบนะคะ 2 ห่วง เสร็จแล้วเนี่ยถักโซ่1นะคะ ต่อมาค่ะ ใช้ที่คลายขั้นไว้นะคะ ดึงให้ตึงนะคะ เพราะว่าเข็มมันเล็กกว่าไหมเนาะ มันจะแบบเกี่ยวยากใช่ไหมคะ เก็บยาก แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่ถนัดก็เพิ่มเป็น 4.5 หรือ 5 มิลได้ค่ะ ทีนี้พันนะคะ จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมรวบ3ห่วงนะคะ อันนี้เป็นการถักคอทอนะคะ พอคอนะคะ พันควักนะคะ ธรรมดาเลย พัน จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ มันจะมีความสูง เท่ากับครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนั่นเองนะคะ นับหลักได้1 2 3แล้วนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15การนับ15ในที่นี้นะคะหนิงอะรวมกับโซ่เมื่อกี้แล้วนะคะที่เราคั่นลายไว้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ดึงนะคะ เข้าหาตัวปุ๊บ ช่องเนี้ยเขาก็จะหุบลงมาใช่ไหมคะ แล้วก็มาวัดกับก้นขวดนะคะ เนี่ยมันยังขาดไปอีกนิดนึงอันเนี้ยตัวก้นขวดเนี่ยหนิงจะทำให้มันพอดีไปเลยใช่ไหมคะ เราก็ดึงออกมาอีกนิดนึง ให้เขาขยายนะคะเมื่อกี้ได้15แล้วนะ16 17 18 19 20เนี่ยค่ะพอ20หลักเนี่ยเขาก็จะพอดีก้นเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ มี ขวดที่มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ อาจจะเพิ่มได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่มเยอะนะไม่งั้นน่ะไอตัวก้น ตัววงกลมเนี่ยค่ะเขาจะกว้างเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้ชิดนะแล้วก็ จิ้มลงไปที่เราคั่นลายไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาค่ะ นำห่วงซ้ายนะคะลอดมาขวาเป็นการรอหอนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมให้เขาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ตัวเคสนะคะจะมีความแน่นนะคะ แน่นพอสมควรนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราแบบไม่อยากให้แน่นให้เขาหลวมใช่ไหมเราสามารถปรับน้ำหนักมือให้ถักหลวมได้นะคะ มาดูการขึ้นแถวต่อไปนะ ถักโซ่2หลักนะคะ2หลักเนี่ย มันแทนพอคอ1หลักนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะนะคะ ค่อนข้างจะแบบ เนี่ยพอดีแล้วก็คอดมาทางเล็กกว่านิดนึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการขึ้นตัวของตัวขวดนะคะหนิงจะถักหลวมกว่าที่ถักตัวก้นนะนิดเดียว พันนะคะทีนี้เราก็จิ้มห่วงหลัง นี่นะคะห่วงหลังตรงนี้ ปรับน้ำหนักมือให้ หลวมสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ขวดง่ายๆนะคะ แต่อย่าหลวมมาก เพราะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะหลุดนะ จิ้มห่วงหลังในทุกๆหลักเลยค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยรวมกับโซ่2เมื่อกี้มันจะเท่ากับ 20 หลักนะคะ อันนี้จะเป็นลายง่ายๆนะคะ ลายพื้นฐานแล้วก็ เพื่อนๆสามารถซื้อลูกปัด ซื้อดอกไม้หรือถักดอกไม้นะคะ มาติดเสริมกับงานของเราได้นะคะ หนิงจะถักแบบนี้เฉพาะแถวนี้นะคะ ที่เกี่ยวห่วงหลังแบบนี้นะคะ แถวอื่นเนี่ยเราจะถักธรรมดานะคะ นับก่อนก็ได้นะ พอครบ 20 หลักนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้รอหอนะคะ ลงตรงที่เราคั่นลายไว้นะคะ แบบนี้เลย มาทาบดูนะคะ งานก็จะเริ่มใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวพอเราถักไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะงุ้มขึ้นมาเป็นทรงขวดนะคะ เราจะปิดแค่ประมาณช่วงนี้นะคะ ช่วงคอขวดช่วงนี้พอนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องถักฝาขวดนะคะ ลงมาเพื่อครอบกับฝาตัวนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีช่องว่างตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเอง ไหมก็ค่อนข้างพองนะคะ อันเนี้ยที่ถักธรรมดา เพราะว่าตัวไหมอ่ะเขาจะมีเหลือบไล่สีอยู่บ้างนะคะ ก็คือถักแล้วมันจะเห็นแบบไล่ๆสีอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเราใช้ไหมสีแบบ ไม่ได้เป็นสีพื้นเรียบๆอยู่แล้วนะ แถวต่อมานะคะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความสูงนะ เราจะถักด้วยการถักพอคอปกติอย่างนี้นะคะพัน เมื่อกี้เราจิ้มห่วงหลังอย่างนี้ อันนี้เราจะจิ้มตรงนี้นะคะ หลักข้างๆตรงนี้ แล้วน้ำหนักมือนะคะ ให้เท่าแถว เมื่อกี้นะคะ ไม่ต้องแน่นหรือหลวมเกินไปนะ ให้มันพยายามทำให้เท่าๆกันพอดีพอดีนะคะ งานมันจะได้ไม่บานออกนั่นเองค่ะ นี่ค่ะพอครบ20นะคะก็รอห่อ ปุ๊บเหมือนเดิมเลย ตัวฝาขวดนะคะจริงๆก็ถักเหมือนกันอย่างเงี้ย ถักแค่ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย แค่นี้เลยนะคะถ้าฝาขวดส่วนตัวขวดนะคะแล้วก็ถักแล้วก็ให้มันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ไหมเขาค่อนข้างมีความพองพอใส่ไปแล้วก็แบบ ดูกระปุกกระปิกนะคะ เดี๋ยว ฝาเราถักตัวก่อนนะคะเพื่อนๆถักให้ได้ความสูงจนถึงตรงนี้นะคะส่วนฝาขวดเพื่อนๆถักแค่เนี่ยค่ะ3แถว1 2 3แค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอถักเสร็จนะคะตรงที่เป็นฝาเนี่ยเราจะมีการเย็บนะคะเชื่อมกันเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดไหมนะคะเดี๋ยวไปดูตอนที่หนิงถักฝาเสร็จแล้วด้วยนะคะแล้วก็มาประกอบกับตัวนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับมาพบกันช่วงที่ได้งาน2ชิ้นแล้วนะคะ คือเขาถักขึ้นต้นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ตัวหลักก็เท่ากันนะคะเพราะว่าตัวฝากับตัวก้นเนี่ยความใหญ่อะใกล้เคียงกันเลยนะคะเนี่ยอย่างที่หนิงทำให้ดูเนี่ยมันครอบได้นะคะข้างบน ข้างล่างก็ครอบได้เหมือนกันนะคะเราแค่เว้นช่องว่างไว้นิดนึงเท่านั้นนะ หรือว่าใครไม่ชอบเว้นก็คือพยายามถักให้มันชนกันนะคะแต่ว่าตัวงานเนี่ยด้วยตัวการถักนะคะงานถักบางทีเราอาจจะ มีความต่างของ ความสูงของหลักอะไรเงี้ยมันอาจจะชนกันหรือว่าอาจจะเว้าไว้นิดนึงเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวหนิงไปถักให้เรียบร้อยนะคะพอได้งาน2ชิ้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็ได้ความสูงที่ต้องการนะคะ แล้วก็วัดแบบนี้ เนี่ยค่ะ ความสูงก็ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะตัดไหมเลย ไหมนี่เดี๋ยวเราเก็บทีหลังได้นะคะ เกี่ยวไหมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ได้1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักมาเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้นะ เราเพื่อความสะดวกนะคะ เราก็จะใส่เขาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนฝานะคะ ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆจะดูตามนี้หรือว่าย้อนกลับไปดูอันแรกที่หนิงถักก็ได้นะคะ เมื่อกี้หนิงทำไหมหล่น แตกกระจุยกระจายเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยที่เป็นโซ่2เนี่ยเรานับ1นะคะ แล้วก็ถักไปเลย2ได้20หลักแล้วนะคะ <coughs> ดึงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รอหอนะคะ ที่เราคั่นลายไว้ เสร็จแล้วนะคะ นี่เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วก็ถักพอคอนะคะ อันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะคะ มันก็ เหมือนจะเกะกะนิดนึงนะ เราจะใช้ขั้นลายแบบเดิมก็ได้นะคะ พอดีหาไม่เจอ ใช้แบบนี้ไปก่อน ก็ <coughs> เกี่ยวห่วงหลังนะคะ เสร็จแล้วก็รอห่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถักอีกแถวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าสีเขาจะเหลือบ อันนี้มันจะเหลือบต่อกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนิงจะถักแบบนี้เสร็จแล้วนะ แล้วหนิงก็จะเลาะออกอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะถักย้อนกลับมาให้ตรงนี้มันจะไปอยู่เป็นฐานข้างล่างนะคะ เพราะว่างานชิ้นเล็กเราขยันรื้อได้นะ มันจะได้สวยกว่านี้เท่านั้นเองนะคะ หนิงก็จะถักนะคะ กรณีที่แบบเป็นสีเหลือบ จริงๆแล้วไม่ได้ซีเรียสนะ จะถัก แบบนี้นะคะ แล้วก็จบงานไปเลยก็ได้นะ หรือใครที่ อยากให้งานมันออกมาแบบ สีมันต่อกันอะ เหลือบต่อๆกันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำแบบหนิงได้นะคะ ก็คือถักเสร็จ เพราะเราอะไม่รู้ว่าต้องดึงไหมมาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ มันถึงจะพอดีกับให้ตัวสีมันมาชนกัน เพราะฉะนั้น หนิงก็เลยใช้วิธีการ ถักก่อนแล้วก็รื้อแล้วถักใหม่เท่านั้นเองนะคะ แค่อยากให้สีมันไล่กันเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยนะ นะคะ ก็รอห่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เราลองมาครอบดูนะคะ งานมันก็จะเป็นฝาประมาณนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ วิธีของหนิงก็คืออย่างที่หนิงบอก หนิงจะเหลือไว้ยาวนิดนึง เพราะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนิงจะต้องเอาไว้เย็บนะคะ เสร็จแล้วหนิงก็รื้อค่ะ เพราะอยากให้สีมันต่อกันเลยหรือ แค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเลย แล้วก็เดี๋ยวถักใหม่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวหนิงไปถักให้เสร็จนะคะ แล้วก็กลับมาดูวิธีการเย็บนะคะ เพื่อที่จะต่อให้เป็นฝาแล้วมันจะได้ชนกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ หนิงก็ถักมาเสร็จแล้วนะคะ หรือถักใหม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ดึงมาอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะนำส่วนที่มันเป็นรอยต่อนะคะ มาครอบอย่างนี้เสร็จ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บติดกันนะคะ ประมาณสัก 3-4 แถวก็พอนะคะ 3-4 หลักก็พอนะคะ ก่อนจะเย็บงานนะคะ ให้เราเก็บปลายไหมก่อนนะคะ จิ้มลงมานะคะ แล้วก็ สอดปลายไหมไปใน หลักอื่นๆนะคะ จับเข้ามาชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ เย็บธรรมดาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เท่านี้ก็พอนะ 3-4 หลักแล้วก็เย็บ ย้อนกลับมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บปลายไหมนะคะ จิ้มลงไปข้างในข้างหลังปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บ ปลายไหมเหมือนเดิมเลย พันหัวเข็มสักทีหนึ่ง เก็บด้วยวิธีเดียวกันไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็ เก็บไปใหม่วิธีเดียวกันนะคะ ก็จะใช้เข็มเก็บงานนะคะ ในการเก็บ เนี่ยเวลาเราเก็บเราเหลือปลายใบสั้นใช่ไหมคะด้วยความงกของหนิงเองแหละ มันก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บยากนิดหน่อย แบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ตัวงานเป็นที่ใส่อย่างนี้นะคะ เวลาใช้ก็เปิดฝาออก แบบนี้เนาะ ม้วนหนึ่งก็น่าจะทำได้หลายชิ้นนะคะ ใช้ไหมไปติดนึงนิดเดียวนะคะ ถ้าเรากลัวว่าเขาจะ เขาเรียกอะไรเพเยอออกหรือว่าหลุดง่ายนะคะ เราสามารถที่จะใช้อะไรมาติดได้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะซื้อไหมได้ที่ NingSiri Crochet นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครมีปัญหาติดต่อสอบถามก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ